สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็ตามหวยหลวงพ่อพรให้เนาะหลวงพ่อพรงวดที่แล้วเพิ่นส่งเข้ามาให้เก้าสองเจ็ดค่ะสองเจ็ดเพิ่นว่าบนเนาะข้างล่างเด่นเจ็ดได้ล่างเด่นห้าเจ็ดบัดนี้ บนออกล่างล่างออกบนค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ๊แดงว่ามันตรงกับเจ้าอื่นหลายห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะเจ๊แดงก็เลยซื้อค่ะซื้อไว้หลายบิลเนี่ยของเพิ่นตรงกับคุณกัญญาแน่ตรงกับไอ้ปูสี่ศูนย์แน่เนาะค่ะตรงกับหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงว่ามันงามก็เลยบวกบนล่างไปซะเนาะตรงกันนี่งวดก่อนนะคะเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยาเฮามาตามต่องวดวันที่สิบหกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนเนาะหลวงพ่อพรงวดที่แล้วเพิ่นให้มาก็ถือว่าเขาเนาะบนล่างงวดนี้ตามต่อค่ะเอาใครสนใจครีมก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อยังมีชุดหรูอยู่ค่ะชุดหรูสั่งมาเพิ่มนะคะได้ขายดิบขายดีในชุดหรูเจ๊แดงเพิ่นก็เลยจัดชุดหรูมาให้ค่ะอ่ะขอบคุณคุณพินพรด้วยเจ้าของแบรนด์แคร์ยูสกินเนาะค่ะเอาหวยพ่อพรงวดก่อนเจ๊แดงก็บ่ได้ลงคลิปให้เด้อค่ะแต่ว่าสรุปให้อยู่ค่ะนี่สรุปให้อยู่ค่ะนำไปสรุปให้เพิ่นส่งตัวเลขมาเจ๊แดงแล้วบ่ได้โทรคุยกับเพิ่นงวดนี้มาโทรคุยกับเพิ่นค่ะท่านผู้ชมไปฟังนำกันว่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดเนาะฝากกดไลค์กดติดตามสนับสนุนเจ๊แดงด้วยการใช้สินค้าเจ๊แดงขอบคุณนะคะที่อุดหนุนขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ
ห้องยายสะอาด
ข้างบนข้างบนเราเอาไปเล่นเดินเด้อมีเดี๋ยวค่อยสิเน้นเน้นให้
บน
มันเหลือสามตัวสามตัวมาสองตัวไหม
อืม
เขียนไว้เด้อเอาไปเบิ้งไปหาไอ้นี่เบิ้งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนค่ะ
งวดที่แล้วข้างบนมันไปจับกะว่าจับผิดมันก็แมนอยู่มันไปมักคู่กี้นะ
เก้าเก้าเจ็ดเนาะ
เลขคู่มันเปิดไปหลักร้อย
เลขบน
เลขคู่มันไปหลักร้อยข้างบนมันที่จริงมันเลขมันเหลือสองหาเจ็ดตอนนี้สามตัวมาสองตัวงวดที่แล้วนะ
ค่ะ
วิ่งเจ็ดกับเจ็ดสองเจ็ดห้ามันก็จบแล้วนะ
อืม
บัดนี้ผัดบัดนี้ผัดมาเอาสองเจ็ดเพราะหยังเพราะว่าเลข <coughs> เลขมันเลขคู่มันมาสินะ
ค่ะ
มันบ่ทันผิดมันลอยงวดแต่ที่นี่งวดที่แล้วมันเลยหนีไปลอยซะสินะ
ค่ะ
มันก็เลยผิดเลยก็เลยจับผิดงวดที่แล้วนะ
เก้าเจ็ดไปอยู่ข้างบน
ก็น่าก็เจ็ด
ห้าเจ็ดมาอยู่ข้างล่างโอ้ย
ไป อยู่ข้างล่างเออ
กลับกันเลย
โอ้ยแนวใดเนาะแต่แบบ
ค่ะ
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำซื่อว่าเพราะว่าจะเนี่ย
อืม
คือไอ้ห้า
ก็แม่น
ห้าเจ็ดตัวเดียวหรือข้างล่างงวดที่แล้วเนี่ย
บ่ค่ะ
ไปบนเฉยเลย
อืมดวงดวงเป็นนำดวง
อืมเป็นน้ำดวงก็ว่ามันเฮาก็ว่ามาบวชมาหยังแล้วก็เออสวดมนต์ไหว้พระอิหยังซุมื้อซุมื้อน่ะเสริมบารมีเสริมหยังเฮาขึ้นมันก็สิ ค่อยดีขึ้นแล้วก็สิให้ก็
มัน มันก็ยังบ่ทันได้ปีเดะมันบ่ทันได้ปีเดะ ยังยังบ่ทันเห็นผลเร็วเดะ มันต้องรอจังหวะและโอกาสรอฟ้าเปิดรอปี
แม่นบ่
ดี
มันเพราะว่าสิให้เลขถือมันก็ดวงดวงเฮาพร้อมนะ
แม่น
ดวงเฮาพร้อมดวงไอ้ เอฟ ซี ดวงไอ้ผู้สิมาซื้อนำดวงเฮานำต้องหนุนกันน่ะ
ดวง แม่นดวงที่สำคัญดวงเรานี่ล่ะถ้าดวงเราเปิดเลขเราก็เปิดเลยล่ะ
มันก็ถือจังหวะกัน แม่นแม่น
เปียครับ
จังหวะนี่ก็จัง
เบาเสียงลูก
พยายามมาปฏิบัติสวดมนต์สวดหยังซุมื้อซุมื้ออยู่นั่นล่ะสวดมนต์ไหว้พระซุมื้อนั่นแหละ
ค่ะ ก็ก็ก็ไปเรื่อยๆก่อนอย่าหวังอย่าอย่าเพิ่งหวังมากเนาะ
หยาดน้ำ อืม
อย่าเพิ่งหวังมาก
นั่นน่ะมันแต่เลขมันเข้าอยู่ด้วยแต่ว่าเฮาจับผิดเอง
ค่ะ
มันมันบ่แม่นมันมันบ่แม่นบ่เข้าเลขมันเข้าอยู่มันทาง จับผิด
อย่าเพิ่งรีบเพิ่งร้อนไปเรื่อยๆก่อน
ไอ้
บ่ต้องเร่งมันดอก
มันใจฮ้อนโพดติ
อย่าเพิ่งบ่ต้องเร่งมันดอกมันสิค่อยมาช้าๆของมันดอก เรามีบุญบารมี
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ดวงเราขึ้น
เอางวดนี้ข้างบนข้างบนเด้อเขียนไว้ไปเบิ่ไปไปมักตัวใดศูนย์สี่ห้ามาสองตัว
ค่ะ บน ศูนย์ สี่ ห้าค่ะ มาสองตัวติ
มาสองตัวแม่น
อืม
คือคือเน้นถ้าวิ่งก็วิ่งศูนย์ข้างบนเน้นศูนย์มันสิมีหวยสองหางมีศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
เอา อืมแค่นี้บ่
ห้าสี่สี่ห้าสี่สี่ห้าบ่แม่นนะ
อ๋อมาจับใส่กันเลยบ่ค่ะ
จับใส่กันเลยคือสามตัวนี่สิมาสองตัวนะ
สามตัวนี้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแค่นั้นห้าเขาเจ้าคือลงล่างหลายแท้ฮะ
ก็ศูนย์ห้า ฮะ
ห้าเขาเจ้าลงล่างหลายๆเนาะ
ล่างก็มีคือกัน
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าแหม
ศูนย์ห้าบ่แม่นข้างล่างบ่น่าแม่นเป็นเป็นบน
เนาะ แม่นแม่นแม่น
เป็นบนเป็นบนบ่เป็นล่าง
ค่ะค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าเลขหลวงพ่อวิ่งก็คือวิ่งศูนย์
อืม
ตัวเต็งมันคือศูนย์
วิ่ง ศูนย์ติ
เพราะมันส้นศูนย์หลายแกน
อืมค่ะข้างล่างดิค่ะข้างล่าง
ข้างล่างก็ เลขมันสิมาสามตัวมาสองตัวมันสิเหลืออยู่ สองห้าเจ็ด
สอง
มาสองตัว
ห้าเจ็ด มันสิเหลืออยู่สองตัว
คือเอาหาเออคือเอาหาไปยิ่งไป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 ใส่สองก็เจ็ดแค่นั้นแหละ
อ๋ออ้าว
แต่เจ็ดสองสองเจ็ดก็ต้องเอานะ
บ่แม่น
มาได้แค่ตัวเดียว
อ้าว เขาเจ้ามาสองเจ็ดหลายเจ้าคือหยังเนาะ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หน่อยสองเจ็ดเจ็ดสองมันสิมาได้แค่ตัวเดียวนะ
อืม
มันสิประมาณนำกันคือเอาสองก็บ่ต้องเอาเจ็ดเอาเจ็ดก็บ่ต้องเอาสองสินะ
อ๋อค่ะ ก็ใส่สอง
เอาเอาหาเอาหาไปใส่เลยเอาหาไปใส่เลยมีหาสองกับหาเจ็ดแต่ตัวเด่นตัวเด่นมันสิเป็นหาสองเด้อ
ให้เป็นหลักเลยแม่นบ่ห้านี่
หานี่ก็ว่ามันตามท่วมตามสูตรตามหยังก็ว่ามันเป็นหลักสิบแหละแต่ก็ก็ต้องกลับไปนำมันละ
แม่นอยู่แต่ว่าตัวตรง
ก็ต้องกลับไปนำอ่ะ
ตรงคือเอาห้าเป็นหลักเนาะ
แม่น
อืม
กันตามหลักตามสูตรตามนี่มันก็เป็นหาสองหาเจ็ดนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าหาเจ็ดกับเปอร์เซ็นต์หน่อยอยู่ว่าตัวเป็นตัวเต็งเป็นตัวรองแต่ว่าขันตัวเด่นนี่หลีสิเป็นเป็นเป็นหาสอง
ห้าสองมีเท่านี้งวดก่อนให้ตัวเดียวโคโลห้าเจ็ดเนาะโอ้ย
เน้นเน้นหาสอง คือคันคันว่างตัวเดียวงวดนี้ก็กสิว่างหาสองเนี่ยไอ้
อืมว่างหาสอง
แม่น
ตัวตัวเทิงๆเดี๋ยวเด่นเด่นตัวใดค่ะ
เด่นตัวเทิงนี่คือขันว่างตัวเดียวอยู่หลีคือศูนย์หา
ว่างตัวเดียวคือศูนย์ห้า
แม่น
คือสิว่างคือเขาเจ้าแท้
บ้างคือไผล่ะ
<laughs> หลายคนอยู่ <laughs> มาหาศูนย์ห้ามาแรงเด้เดี๋ยวนี้ศูนย์ห้ารู้สึกว่าจะมาแรงพอๆกับสี่เก้างวดก่อน
แม่นบ่ตรงกันน่ะ เพราะว่าศูนย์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 สองสามหกก็ต้องมาอีกอันหนึ่งก็ศูนย์หนึ่งห้าเก้าอีกอันหนึ่งก็ศูนย์อย่างมันเป็นมันเป็นเลขศูนย์ที่นี่ที่นี่มันต้องมายิ่งเพราะว่าสี่ห้าหกมันมาตัวหนึ่งไหม
อืม อืม
สามสิบงวดสองตัวมาตัวมันมีสี่ก็หามาตัวหนึ่งอีกอันหนึ่งก็หาก็สี่แต่อีกแกนหนึ่งก็บ่ทันผิดอีกแกนหนึ่งก็หาก็หกอีกแกนหนึ่งก็หกก็หาสินะก็เลยเอามาร่วมกันเลยเป็นสี่ห้าหกมาตัวหนึ่งหกบ่มีสิบหน่วยตัดออกมันเหลือสี่ก็หามาตัวหนึ่งเอาศูนย์ไปใส่จริงๆนะ
ค่ะ อืม อืม
มันก็เลยมันเลยเป็นศูนย์สี่กับศูนย์ห้าเลขดับแล้วก็เลขดับแล้วก็เหลือศูนย์สี่ห้ามาคู่เงินเพื่อน
อืม
งวดที่แล้วก็ดับแล้วมันเหลือสามตัวมากคู่เงินเหลือสองห้าเจ็ดเนี่ยงวดที่แล้วข้างบนน่ะ
ค่ะ
เหลือสามตัวมาสองตัวยังเอาบ่ถืออยู่
<laughs>
โอ้ยเนี่ยไรเนาะวะ
เสียดายข้างบนไปเก้าเจ็ดสองเก้าเก้าสองเจ็ดเจ็ดสองเก้าอิหยังสอง
เพราะว่าไอ้หนึ่งหางวดที่แล้วอีกสูตรก้อนงวดก้อนผลมันก็ได้หนึ่งหาเจ็ดแปดมางวดเมื่อกี้นี่มันก็ได้หนึ่งหาเจ็ดแปดก็เลยว่าเอาเจ็ดแล้วว่าเอาหาสินะก็เลยไปใส่เลขคูสินะมันผันมาน้ำกันซะเสีย
อ๋อ ค่ะ เลขถูกอยู่จับให้บ่ถูก
แม่นงวดนี้งวดงวดนี้มันมันก็ได้ศูนย์ศูนย์สองสามหกงวดงวดที่แล้วมันได้ไอ้หนึ่งหาเจ็ดแปดนั่นนะ
ศูนย์
สองสามหก
สอง สามหกบ่ค่ะ
เออมันสิมาตัวหนึ่ง
มาตัวเดียวนึงบ่
อีกอันหนึ่งมันสิมาได้แค่ตัวเดียว
อ๋อมาได้แค่ตัวเดียว
อีกอันหนึ่งก็ศูนย์หนึ่งอีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ศูนย์หนึ่งหาเก้า ก็มาตัวเดียวคือกัน
ศูนย์หนึ่ง
ไอ้ศูนย์หนึ่งห้าเก้านี่มาสองตัวได้เพราะว่าตัดหนึ่งกับเก้าเก้าบ่มีเด้อข้างบน
ห้า เก้า บ่มีบ่ค่ะ
เก้ากับหนึ่งบ่มีบ่ต้องเอาเลยเก้ากับหนึ่ง
โอ้มันก็ซื้อบวกบนล่างนำนี่ล่ะ
มันมันล่างกับบ่น่ามี
<laughs> มาหนึ่งตัวบ่ค่ะศูนย์สองสามหกมาหนึ่งตัว
แม่นแม่น
อืม แต่ว่าอั่นศูนย์หนึ่งห้าเก้านี่มาได้สองตัวบ่ค่ะ
มาสองตัวได้
อ๋อสองตัว
แต่ว่าเดี๋ยวกับว่านั่นพนละไอ้นั่นจังสีส่งจังสีนี่ไปให้วันที่สิบพนละเดี๋ยวไล่เบิ่งดีๆก่อน
อืม เอามา มามาได้สองตัวก็คือมาหาศูนย์ที่ที่หลวงพ่อจับแม่นบ่
แม่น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 
แล้วก็ตัวนี้มาได้ตัวหนึ่งคือจับคือจับศูนย์บ่ค่ะ เนาะ
แม่นแม่นอีกอันหนึ่งสี่ห้าหกได้มาตัวหนึ่ง สี่ห้าหกมาตัวหนึ่งหกบ่เอาเหลือสี่ก็หานะ
สี่ สี่ห้าหกมาตัวหนึ่ง
แม่น
สี่ ห้า หกมาหนึ่งตัว
อืมหกบ่เอา
หกบ่เอา
หกบ่เอาศูนย์หนึ่งสองไอ้ศูนย์หนึ่งไอ้ศูนย์สองสามหกนี่หกบ่เอาเหลือศูนย์ศูนย์สองสามก็ไป
อ๋อ
ไปไอ้นี่ไปใส่ไปนี่นะไปยิ่งสี่ก็หาเนี่ยสี่หาหกหกบ่เอาหก
อ๋อ ก็เลย ห้า ห้าห้าตัวนี้มาตรงกันเนาะ ห้าห้ากับห้าสี่ห้ามาตรงกันก็จับศูนย์ห้า ตัวนี้เหลือสี่ก็มาจับศูนย์สี่ โอ้คือคือสามสามสูตรสามหม่องมาใส่ สี่กับห้าแม่นบ่ค่ะ
เพราะสูตรมันหลายอยู่แต่ว่านี่เอาหลักๆก่อนน่ะนะเอาเอาอันนี้นี่ก่อน
ตัวนี้ ตัวนี้ ค่ะ ค่ะสองสูตรนี่ตรงกันศูนย์
เดี๋ยวใคร เนี่ยสองสูตรตรงมันยังมีอีกหลายสูตรอยู่
สูตรเอา
ข้างบนกับเอ้ยข้างล่างกับเชี่ยกันเด่นๆก็คือสองสามเจ็ดแปดต้องติดให้เห็น
สอง
เนี่ย
สาม เจ็ดแปด
เนี่ย
เห็นบ่ค่ะ ต้องมีเห็นบ่ค่ะสองสามเจ็ดแปดล่าง
ต้องติด ต้องมีต้องสองสามเจ็ดแปดล่างต้องมีต้องติดให้เห็น
สองสามเจ็ดแปด
ก็คือคือไปจับเอาสองก็ไปถามเอาไปจับเอาสองกับเจ็ดมาตัวหนึ่งอะนะ
มันก็มาสอง อ๋อมันจะคู่กันเทิงๆพี่บ่สองห้าเจ็ดพี่บ่
บอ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 ไอไอไอข้างล่างพูดถึงข้างล่าง
นั่นแหละข้างล่างมันสองห้าเจ็ด กับ
แม่น
สองสามเจ็ดแปดนี่มามาตัวหนึ่ง หรือทิ้งบ่ได้
นั่นแหละสองสามเจ็ดแปดก็มาตัวหนึ่งคือกันข้างล่าง
อ๋อ
นั่นสิบหลุดเลยนะ
ก็เลยจับ
สองสามเจ็ดแปด
จับหาสองตัวที่มันตรงกันนี่ กับหาเจ็ด ที่มันตรงกันนี่อ๋อ กันไว้แม่นบ่ห้าเจ็ดนี่กันไว้เนาะ
กันกันไว้ซื่อๆดอก
กันไว้ ตัวมากคือห้าสองพอสองในวงนี่ก็สองสามเจ็ดแปดกับสองห้าเจ็ดสองมันก็ตรงกันนะ
แม่น
ก็เลยจับห้าสองเนาะ บัดนี้ห้าเจ็ด
จับจับหาสอง
ห้าเจ็ดก็มีตรงกัน
จับหาสองสองหานั่นแหละ หาเจ็ดเจ็ดหาก็เปอร์เซ็นต์หน่อยอยู่มาไล่บางอีกเทียหนึ่งมันก็
เปอร์เซ็นต์หน่อยมันออกไปแล้วนะ
มันมันก็เปอร์เซ็นต์หน่อยอยู่
อืม
มาไล่อีกสูตรหนึ่งมาใส่มันก็บ่มีหาเจ็ดเจ็ดหาก็ว่ามันสิกันตัดก็ว่ามันตัดได้คันฟันธงก็ว่าฟันธงนั่นแหละหาสองสองหาเนี่ยข้างล่าง
ตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวเนาะค่ะ
ตัวเดียวข้างบนก็คันตัวบนคันฟันธงวิลีก็ ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ค่ะ ศูนย์ห้าตัวเดียว
แม่น
นี่เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวไอ้เช่นนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้นั่นจังเดี๋ยวผลวันที่สิบเดี๋ยวจังสิส่งไปให้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าก็ไอ้เจริญพร
ค่ะกราบ
ไปทำบัตรก่อน
กราบนำ สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ แนวทางหลวงพ่อพรบันดุงเนาะค่ะ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งลูกนี้
อ่ะ หลวงพ่อพรบ้านดุง เพิ่นไกลมาบนเนาะค่ะ บ่ต้องไปมองอื่นไกลที่เพิ่นมาเว้ามาคือสิเข้าใจแล้วเฮาก็มองแต่ตัวนี้เพิ่นบอกนะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้ารองศูนย์สี่ก็แล้วกันเนาะข้างล่างก็ห้าสองเนาะค่ะ ตัวห้าเจ็ดก็เสริมมาคิดว่ามันจะบ่ออกมันก็บ่แน่ค่ะเอาเป็นแนวทาง ห้าสองห้าเจ็ดข้างบนศูนย์สี่ศูนย์ห้าเอาฝากเป็นแนวทางค่ะงวดก่อนเพิ่นก็ ห้า ห้าเจ็ดข้างล่างเก้าเจ็ดข้างบนมา ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันงวดวันที่หนึ่งหกกันยายนสองห้าหกสี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามโชคดีค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ